คุณแฟรี่สกายนะครับ เมนูวันนี้นะครับ Aatrox แบก Aatrox ผมอยากใส่แล้ววะ มันต้องอาร์คแอกมาวะ I wanna try อุ๊ยแล้วมาแล้วแล้วมาแล้วแล้วมาแล้ว เดี๋ยวรอ item ได้หมดก่อนเดี๋ยวเราค่อยขายตามออเดอร์นะครับ เขาสั่งไว้ว่าอยากให้ใส่ Bloodthirster กับ Crown Guard นะ damage มันเป็นไงบ้างวะ ก็คือไม่ต้องใส่เจาะเวท เพราะว่ามีฉีกกระชากอยู่แล้ว damage สุดท้าย 600 เลยนี่หว่าได้ได้ได้ผมว่าได้ Bloodthirster Crown Guard Titan เฮ้ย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 ฟิโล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 ผมจะไป Ink Shadow เยอะแทนนะครับ เพราะว่าเหมือนที่ผมเคยอธิบายไป Aatrox ไม่ Ink Shadow เยอะก็ต้องไปทาง Godly อ่ะ เพราะว่า Aatrox Bruiser ไม่เก่งเลือดไม่ได้ทำอะไรกับมัน ก็แค่เลือดก็แค่ถึกเฉยๆ ถ้ามี Bruiser ก็มีแค่ 2 พอ อันนี้ item sup ไม่เอา เฮ้ยไอ้เชี่ยคืออันนี้ถ้าได้ 2 บาทถ้าได้ Aatrox เกมก็จบละ ได้รับแชมเปี้ยน 2 ทองแบบสุ่ม 1 ตัวในทันที แล้วก็ได้เดิมๆไปเรื่อยๆ เมื่อ up level ไปครับ เราจะได้ Aatrox จริงๆเหรอ มัน1ในเท่าไหร่ครับ1ใน13น้องไม่เอา ไม่เอาน้องเดี๋ยวไม่ได้เล่น Aatrox เอาอันนี้ไป ไม่เห็นภาพเลย
Nakama.
Richman Shop No 1 เรื่องเติมเกม เปิดเติมเกม TFT Mobile ในราคาสุดคุ้มถูกกว่าเติมเองแน่นอน สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและในไลน์พร้อมทั้งบริการตลอด 24 ชั่วโมง เติมเกม TFT Mobile บนเว็บซื้อแพ็คที่ร่วมรายการรับไปเลย Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้อีกนะ พร้อมกับบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ยิ่งเติมยิ่งคุ้มแบบนี้ต้อง Richman Shop No 1 เรื่องเติมเกม นี้ไม่เห็นได้เลยเลยวะได้ Crown Guard แล้วปะไม่มีล็อตดิกที่ต้องหยิบดาบอะผมไม่ได้ item อะไรเลย ดาบเพื่อ Bloodthirst Chain Vest เพื่อ Crown Guard ไม่ได้เลย ชีวิตเพื่อความเสี่ยงเสี่ยงเกินเมื่อกี้คือถ้าไม่ได้ Aatrox ก็ต้องได้ใครอ่ะ2 บาทที่เราเล่น ถ้าไม่ได้ Aatrox ต้องได้เซนนาเท่านั้นที่เล่นคู่กันได้อร่อยไหมเมนูวันนี้ไม่รู้ครับเพิ่งลองจัดเมนูแรก Aatrox แบกอู้อู้อู้ว้าวว้าวว้าว
Donation.
ไม่ได้สั่งแต่ชอบเวลากระซิบด่าคนดู
ไม่ได้สั่งแต่ชอบลาซิปจากคนดูครับคุณชอบด้วยครับ100 donation ขอบคุณมากครับ ไม่ใครหยิบแบบมั่งมีคุม item นะครับตายได้เงิน pick up letter pumping up คุม item pumping pick up the letter ไอ้ที่นี่เล่น fortune นะติ๊กแม่งเลย มึงเล่น fortune น้อง เดี๋ยวมึงก็ลงนะปุ๊บเฮ้ยไม่ลงเหรอวะ เหมือนจะลงแต่มันโยเนส2ดาวไปแล้ววะเอาเมื่อกี้มีล็อตเหรอ โทษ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 ล็อตตอนเลือกดาบใช่ไหมไม่แต่ถ้าเลือกล็อตตอนเลือกดาบ เราจะใส่ Crown Guard ต้นเกมไปทำไมอ่ะเราต้องการ Bloodthirster ชิ้นแรกดิผมว่าสิ่งที่ผมอยากได้คือ Bloodthirster ชิ้นแรก ผมทำถูกแล้วใช่ปะล็อตตอนเลือกดาบถูกไหมถ้าล็อตตอนเลือกดาบอ่ะผมเลือกดาบถูกแล้ว แต่ถ้าล็อตตอนเลือก Chain Vest อ่ะผมเลือกผิดผมจะเป็น Ink Shadow Godly Ink Shadow เราได้อะไรฟอร์ดอุ้ยฟอร์ดเล่นกับ Aatrox ได้นะเนี่ยฟอร์ด Bloodthirst Crown Guard ผมว่ามีภาพ ว้าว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 มี Aatrox ในนี้ปะ <laughs> Aatrox ในนี้ปะผมต้องหยิบต้านทานเวทไม่ก็ล็อตเพื่อเอาดูดเลือดทานเวทต้านทานเวทมาได้ดูดเลือดละถ้างั้นอยากใส่ดูดเลือด Crown Guard แล้วก็ฟอร์ด Tattoo of Frost อะมันพุ่งไปตีได้ จะได้ไม่พลาดเวลา cast skill ผมอยากลง Ink Shadow แต่ไม่มีอะลง Ghostly ซ้ำไป Aatrox ผมเท่าไหร่4ตัวแล้วนะครับตบทุบ ปุ่มนี่มัน buff มาจริงไหมนะมันเบาเบาทำไมผมเห็น Aatrox 2ดาวว่ายังไม่เห็นรู้สึกแรงเลย เบาเบาหุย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  หุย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 พี่เขาบอกเบาไงเดี๋ยวพี่เขาจัดให้เขาบอก ใครบอกฉันเบานะใครบอกฉันเบามันน่าจะต้องเป็น reroll นั่นนะครับ reroll เซนนา Aatrox สมัยก่อนแต่ว่าเมื่อก่อนเราเอาเชนแทงใช่ไหมอันนี้เราไม่เรา Aatrox เป็น fighter ก็เซนนา damage จากด้านหลังเล่น Ink Shadow 3 โลเวล6เฮ้ยมุ่ง2ดาวแล้วเมื่อไหร่ตายมันตีไม่เข้าเลยไอ้เจาะเกาะ Aatrox นี่มันเจาะตอนไหนอะก็คือเจาะตอนใช้ skill โอเคเจาะเวทมีเจาะเวทนะ reroll แตก8ตลอดเลยครับก็ถูกแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ meta reroll ต้องการเฮียอะไร
Up for a showdown?
ต้องการบอกเฉยๆอย่างเงี้ยพี่เขาแรงได้แค่นี้เหรอวะแต่3ดาว spike อยู่นะ390กลายเป็น600นายจะเป็นปีศาจ Darkin หรือนายก็เป็นได้แค่ Darkin เรามาดูกัน <laughs> นายจะเป็นได้ถึงขนาดไหนอะไรวะเนี่ย
This one's got fire. Watch this.
Triple Jack เซนนาผมกี่โมงอะผมจะเติม Tattoo of Force เนี่ยเป็นแค่ Darkin เหมือนเซตก่อนๆนายจะเป็นปีศาจหรืออาจจะเป็นแค่ไอ้โง่ Darkin หรือว่าผมใส่กากอยไม่ได้อะมันต้องผมว่ามันต้อง โอ้อีกสักชัดเหลืออีกสักชิ้นหนึ่งแรงๆ จริงๆ Adaptive Helm ก็ได้ปะผมว่า Adaptive Helm ได้น้องก็ผู้พนาบอกของไซรัสไงของไซรัสก็ Adaptive Helm ไงเอ้าเล่น Fortune เหรอ เอ้า คนไหนนะเมื่อกี้คนนี้อ่ะเล่น Fortune เหรอ Fortune เยอะจัง1 2 3 Fortune 3คนไม่อยากได้อะไรเลยแค่ล็อตนี้ก็ไม่เอาจริงอะธนูได้เอาไปให้ ว่าธนูดีสุดอะ ได้เทมเลยอุ้ยมาแล้ว
In darkness, we find ourselves.
มาแล้วแล้วผมได้ Force ทีนี่ไง Adaptive Force เอาธนูมาให้ไอ้นี่นะเซนนาทีนี้ Aatrox ผมก็จะตีไม่วืดละเพราะเรามี Adaptive Force ผมมี2 Adapt นะครับ Tattoo ไม่ใช่ Adaptive ดิ Tattoo of Force กับ Adaptive Helm Adaptive Force มาจากไหนวะ มาแล้วเฮียชนะละหลังจากมีเซนนาหลังจากเราแพ้มา4 streak หลังจากฉันแพ้มา Ghostly 4ก็แค่นี้ครับ comp มีแค่นี้ไม่มี bruiser อะผมเล่น Glory 6จบ เติมเคนเติมมอร์กาน่า just like that อย่าไปท่าเยอะนะเราท่าน้อยๆเขาบอกอย่างเหนียวว่า patch นี้พวกสุดสายไม่ได้เฉิดฉายสักทียิงชาโด7 Sniper 6 Warden 6 Behemoth 6อะไรเงี้ยเฉิดฉายไม่ได้สักทีเขาก็ buff มาหมดสตอรี่อย่างเงี้ยโกดลี่อย่างเงี้ยโกลี่6ไม่เคยเป็น meta เลยนะ ไม่เคยดิเคยเดือนแรกเนาะที่เป็นเซนนาแค่นั้นแล้วก็ nerf มาที่มีอันนี้แล้วดีขึ้นเยอะเลยว่ะ มี Tattoo of Frost แล้วแม่งก็ชีวิตดีขึ้นเยอะเลยขอคุณซูได้ไหมผมต้องเจาะเอ้ยอ๋อผมต้องเจาะเกาะเซนนาหรือตัดฮิวกำลังนึกว่าเจาะเกาะหรือตัดฮิวตัดฮิวมันต้องไปใส่มอร์กาน่าเมื่อกี้ผมหยิบมอร์กาน่าไม่ได้นะไม่งั้น item tank ผมเยอะเกินหยิบมอร์กาน่าไม่ได้ item tank เยอะเกิน มึงมองว่าที่นี่คือแทงดิมอร์กาน่าต้านทานเวทอะนะ หยิบไม่ได้ครับ หยิบเท่ากับฆ่าตัวตายไปแก
Target marked.
มีเดี๋ยว item tank ไงหาให้กูหยิบมอร์กาน่าอีก ผ้าคลุมมาทำเหี้ยอะไรกันเชียทีโมโอสคูว่ะบูบัฟตัดฮิวกันเบดโดดฟาดนายคือปีศาจหรือนายคือ Darkin ทำไมเลือดไม่รีเลยวะอ๋อโดนโมเรโล ที่เลือดไม่ขยับเลยผมเกลียดโมเรโลทีโมโกงเลือดไม่กระดิกเลย เคน
I'm coming for you.
ตังหมดแล้วเอ้ยผมเอามายืนหลังได้นี่หว่าใช่ปะเพราะว่าเรามีไอ้นี่ไงเรามี Tattoo of Frost ยืนหลังก็คือจะได้เวทใช่ไหมยืนหน้ามันได้เกาะกันต้านทานเวทเดี๋ยวลองยืนหลังดิมานามันจะเด้งไวไหมเนี่ย60สไลด์ไป ฟิวนี่สไลด์มาตีเชนแล้วมานาก็เด้งจาก Adaptive Helm อันนี้เราบางนะแต่ว่า skill ทีโดนตันเนี่ยนี่ เยี่ยนี่มันก็มีตัดฮิวนะน้องอันนี้ตายอันนี้ตาย อันนี้ตายแล้วอันนี้ตายแล้วฮิวขึ้นมา Aatrox วู้ ไอตัวกากนี่เพิ่งผ่าได้กี่โมงวะเก่งกี่โมงอะ โอเคเราเลือดต่ำได้อันนี้แล้วนะเลือดผมต่ำผมได้อันนี้คืนมาแล้ว
In darkness, we find ourselves.
ไอ้เหี้ยมันเก่งกี่โมงอะมีสักเซตไหมดิพี่ผมเก่ง มันสไลด์จากอะไรนี่ไง Tattoo of Frost ไงครับไอเทม Ink Shadow อะ มันให้ดุบมาประชดอีกอันหนึ่งว่ะเดี๋ยวของเซนนากัน เติบเติบ ผมมีคีเซนนาไหม มีแต่ว่าเป็นคีไม่ตรงสายไม่เป็นไรผมมีตัดฮิวนะผมมีตัดฮิวของมอร์กาน่ารออยู่
Our wills align.
เซนนา2ดาว ที่เหลือก็จะเป็น ตัดฮิวไม่ใช่เหลือแต่ของแท้งไอสัตว์ เหลือบัมเบิลกับไม่จริงเหลือซันไฟกับอันนี้ อ่ะตัดฮิวมอร์กาน่านี่ไงเราครบสูตรไง tank fighter carry แล้วก็ตัวทับประโยชน์ตัวหนึ่งมอร์กาน่า อ่ะอันนี้เก่งเฉพาะเซนนา2ดาวนะ เซนนา2ดาวแบกเราอยู่ ไม่ใช่ต้องหยิบ dupe <laughs> น้องเหมือนผมจะต้องยอมแพ้กับการหยิบ dupe ว่ะต้องหยิบเพราะเราใช้เซนนากับ Aatrox
Target marked.
Player reroll ระดับ NaKaMa ต้องหยิบเสมอ
Watch this.
สรุปใครวัตถุดิบหลักก็เนี่ยวัตถุดิบหลักมันก็ต้องใช้เซนนาด้วยหรือเปล่ามึงเล่นเกมเป็นไม่แน่ปะคณะมึงไม่ใช้เซนนาแล้วมึงจะชนะยังไง Aatrox ตัวเดียวจะไปสู้ทุกคนได้ยังไงเฮียมันก็เหมือน comp นาคินเด็ดอะมึงมีนาคนเดียวก็ไม่ชนะมึงมีคินเด็ดตัวเดียวก็ไม่ชนะอย่าจับเพราะว่าโกลี่ที่เก่งคือ เอ้ยโกลี่ patch นี้ buff มาแล้วไงจากต้องตี6ครั้งหรือ5ครั้งไง1ครั้งมันมีผลเยอะอยู่นะครับคนนี้เล่นเพื่อเอาไอ้นี่เหรอ เอาตาสัญลักษณ์เหรอแต่เขาจะตายแล้วนะ เลือดเขาเหลือ28แล้วนะจะเอาตาสัญลักษณ์บวก1จริงเหรอ เล่นอีกตั้ง4รอบ1 2 3เขาจบ4 4 6พอดีอะ
Never a dull moment.
อุ้ยเฮียมอร์กาน่าว่ะ
Up for a showdown?
ตึงไปปะมอร์กาน่าแทนใครคุ้มตอนเนี้ยไอ้นี่วาเดนคู่กับนี่จริงๆไอ้เชนเนี่ยไม่คู่กับใครเลยใช่ไหมอ๋อแทนไอ้เฮียเคสลีนไม่ได้ sniper อีกต้องแทนนี่วะหรือแทนแจ็ค เนี่ยแหละ การนั้น เย่ถกตายไปแล้วหรู ตายไวมาก โรเซนนายังเก่งไหมไม่ทราบครับเพิ่งเล่นวันแรกที่ patch มาครับมอร์กาน่าอีกตัวมันน่าอีกตัวนี้กูหยิบไปมีแต่ของแทงแล้วนะผมหยิบไม่ได้เชนเวสผสมอะไรได้ของ damage ไอ้เหี้ยไม่เห็นมีผมต้องล็อตอะ ไอ้เหี้ยทุกอย่างดาบทำโชจินมอร์กาน่า ผมต้องการเซนน่า3เมท็อก3แจ็ค3เชน3เยอะจังวะ Aatrox 3แล้วนะครับ โอเค เหลืออีก2 dupe ยเซนหน้าไม่ใกล้เลยว่ะแต่เซนหน้าต้อง3อ่ะเซนหน้าไม่3เล่นไม่ได้เชฟต้อง dupe ทองเลยปะ dupe ทองน่าจะต้องเก็บไว้ให้มอร์กาน่าแทนผมเหลือ2 dupe อะเชนขาด1ด้วยซ้ำถ้าเกิดนับ dupe นะฟาดมาเลย600 damage ที่นาย buff มาฉันขอดูหน่อย ฟาดมัน ฟาด หิวไม่ขึ้นอีกแล้วไอ้เหี้ยทีโม่ นี่ไงเดี๋ยวนายิงล้มฟาดมัน ดาบฟาดหัวมัน
Live your journey or die in mine.
เอ้ยมาเยอะดิ <laughs> มีตัวตื้อ เซนา
In darkness, we find ourselves.
เชน เชี่ยแจ็คนี่ต้องไม่เอาละเชนขาด1อ่ะผมอยากเก็บ dupe ที่เหลือไว้ให้เซนนา เพราะเชนขาดแค่1อยู่นี้3แล้วน้องอ่ะเวล8เว้ย เวล6อยู่เลย นี่เหม็นเท่าเดิมเท่าเดิมอะไร600นี่ไงความเสียหายอ่ะ3ดาวอ่ะเท่าเดิมคือเหี้ยอะไรบาท3ดาวเวล7แล้วเขา all in กันหมดแล้ว เย่ถอกตายเลย <laughs> ตายไวโคตร ยังตายโคตรไวเลย <laughs> เขาหัวมงกันหมดแล้วผมยังไม่มงเลย
No shadow without light.
ไม่มงเราใจเย็น ใจเย็นดุดน้ำไหลเชี่ยวเนี่ยไอ้แค่นี้3แล้วใส่3อันบ้าๆตัวบางจัด เอ้ยนี่ถึกขึ้นจากอิงชาโด 5% ด้วยนะ
Live your journey or die in mine.
In darkness, we find ourselves.
ไม่มีโชจินต้องนาชอเด เซนาหนึ่งเซ นาหนึ่งโปรดทราบโอเคได้สักที
Never a dull moment. In darkness, we find ourselves.
No shadow without light.
48 บาทเฮ้ยไม่มีตังค์ ขอรอบหน้าอย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตาย อย่าเพิ่งตายครับผมพร้อมที่จะเลเวล8โกลี่6แล้ว แค่นั้นอย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตายยิงมันดิ ยิงมันดิ วู้ เย้ยกากวะ ขายเคน2ตัวเวล8ขายทำเหี้ยอะไรต้องลงเคนมึงปะเนี่ย ฉันมีแต่คอมเมนต์โง่ๆไม่รู้ก็ไม่ต้องพิมพ์ครับ
Some call me evil. Shall I prove them right?
ฮัลโหล ขายเคนเหี้ยอะไรไหวไหมเนี่ยน้องขายเคนคืออะไรขายเคนแล้วมันกดลี่6ไงขาย2ตัวคำแนะนำที่ไม่ได้เหี้ยอะไรสักอย่าง Let's go Ghostly 6อันนี้คือแบบ โอสคูนะครับโอสคู โยเนะ3ดาวเราไหวปะ เฮ้ยโยเนะตายตายได้ไงวะ ทำไมโยเนะตายอ่ะโดนเซนนายิงตายเหรอเคนตัวหนึ่งเคนเนี่ยหลุมโลไปไม่มีตังค์ซื้อโกลี่ขึ้นไวจัดมัน buff มาไง5ครั้งก็ติดแล้วอะ work ปะมัน work ปะขอดิขออีกรอบดิรอบหน้าเราเจอคอมเมตาแล้วเนี่ย เฮ้ยทีโม reroll นี่หว่า <laughs> เป็นทีโมวาเดนนะทีโมสูตรวาเดน ผมเจอทีโมเดแต่ว่าเป็นร่างปลอมแต่ร่างปลอมก็น่าจะเก่งอยู่ดีนะเซนายิงสวยๆตรงนี้เลยสวยๆสวยๆยิงอัดกำลังเข้าไป อัดกำลังเข้าไปอีก ทีโมนี่เห็ดเม็ดเท่าไหร่ละ buff มา700มันไม่เห็นนะเดมันต้องเป็นตัวเขาเอง มัน default 1150นะครับ damage ทีโมของมอร์กาน่าไม่มีอะไรเร่ง mana สักอย่างก็ของเคนแทนไม่แต่เชนของยังไม่เต็มไม่แต่อยากได้ของเคนอะมอร์กาน่าเหลือลาบาดอนไม่ก็จูกาเลตมันไม่มีคีนี่เลย ผมเอาเอดออกในให้เคนแทน Aatrox damage เท่าไหร่วะไอ้เคีย damage น้อยกว่ามอร์กาน่าอีก แต่ก็เข้าใจได้อยู่ดีอะ ก็เข้าใจได้อยู่ดีว่าทำไม damage ถึงน้อยกว่ามอร์กาน่า มอร์กาน่ามันเก่งอะ damage AOE ผมสู้บาทไม่ได้ปะเอ้ยสลับเชนผิดปะเนี่ย เชนต้องยืนตรงเนี้ยตรงกลางอะเพื่อลดความเสียหายอีลาวแบบนี้ เอาว่ะบาทรีโลว่ะคนดู mythic 7 trick shot 2 mythic 7 buff มานะครับ5กับ7 buff มา เราไหวป่ะเราไหวป่ะเราไหวป่ะ เฮ้ยเราไหวว่ะเราไหวว่ะ เชี่ยเราไหว
Such a waste.
เราไหวคนนี้ตาย top four นะ อ้าว อ้าวไม่รู้ ไม่รู้ ไม่รู้ไม่รู้
Shall I prove them right?
ไม่รู้จัฟไม่รู้ เรียกกลับมาแล้วว่ะแต่หน้าปกเป็น Aatrox ก็ดูกระดากกระดากเลยไม่เป็นไรฉันจะให้นายขึ้นหน้าปกนะไหนๆเขาสั่งเมนูนี้มาหรือแม้ว่าตามจริงจะเป็นเซนหน้าแบกก็ตามแต่ว่า คนดูสั่งเมนูนี้มาฉันจะให้นายขึ้นปกแล้วกันมา เมนูจาก dev ครับ อูเดแทนแจ็ค อ๋อใช่อูเดแทนแจ็คได้นี่หว่า ก็จะได้เบเฮ และยิงชาโดก็ยังอยู่ ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ ทีโมรีโลก็ไม่ไหวเราหรือเปล่า ไม่รู้ไม่รู้ ทีโมไม่ไหวเราไม่รู้จัฟไม่รู้จัฟนี่แทนแจ็คเพราะว่าได้เบเฮครับเราไม่ต้องการวาเดนนะเพราะว่าตัวถึกคือเชน เชนนี่คือตัวถึกของเราเชี่ยดู damage เซนนาเด6,000หัวหน้าผม 3,000 กว่าเฮ้ยแต่ผีขึ้นเร็วมากเลยนะ buff มาความเสียหายจาก6เหลือ5ใช่ไหมครับ damage จากพื้นผีด้านล่างแล้วศัตรูก็โดนผม ละลายหายไปเลย
Find them unworthy.
ไม่อยากได้โชจินมอร์กาน่าแต่ก็ต้อง take อยู่ดีปะไม่มีอะไรดีกว่านี้มันมีใคร3ดาวปะบอร์ด3ดาวเนี่ยอามูมูอาจจะต้องใจแอนปะใจแอนตอนนี้มันเลือดเท่าไหร่นะครับเลือด 1,750 อันนี้ 2,000 2,000 1,600 โอเคติดหมดเลยนี่หว่าใจแอนก็ได้ ติดหมดเลยติดหมดเลย มีโซอี้3เนี่ยผมจะไหวไหมเดี๋ยวเราเจอไปแล้วไป โกสลี่6ครับกลับมา buff แล้ว เล่นได้จริงหรือไม่ Let's go ปล่อยผีพึบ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 ไม่รู้ดูข้างหลังว่าหน้าแคทเดียวติดผีหมดเลย พึบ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 รัตนาก็ปิด เฮ้ยอย่าพึ่ง เหี้ยอะไรแค่นี้ เฮ้ยโอ้ย ที่3ไม่ได้ดิ อันนี้-0ได้0พอดีเป๊ะเรา7อันนี้คืออะไรอ่ะอ๋อโพสแอดเหมือนเดิมเอามู3ปิดไม่ได้เหลืออยากเจอบอร์ดเนี้ยไม่เจอใช่ไหมถือว่าอิ่มอร่อยอยู่ถือว่าอิ่มอร่อยอยู่คือถ้าสาระนะครับผมเอาสาระใช่ปะเดี๋ยวรอหน้าเรากัน ไม่เก่งครับไม่ต้องไปเล่นเสียเวลา ไม่ต้องเล่นนะ แต่ถ้าชอบเล่นจริงๆก็ เชน3ดาวเซนนา3ดาวแค่นั้นแหละพอละ แค่นั้นแหละเอาของ Aatrox ไปให้เคนนะน่าจะเก่งกว่า ผมสรุปให้แล้วก็คือ เอาของ Aatrox อะไปทิ้งให้เคนอะเก่งกว่าเยอะเล่นเหมือนเดิมอะก็คือคุณไปเล่นคุณไปเล่นภาพเดิมอะคุณน่าจะคุ้นชินเซนนาโกลลี่6ใช่ไหมเซนนารีโลที่คู่กับเชนอะแล้วเล่นโกลลี่6อะภาพเดิมมันคือเชนถือ item tank เซนนาถือ item damage มอร์กาน่าถือ item AP แล้วก็เคนถือ item AD นะภาพเดิมเลยไปเล่นดีๆแบบเชน3เซนนา3เลย แต่ก็แก้เลี่ยนดิแบบเบื่อ standard ละมาเล่นหาอะไรเล่น
When memory slips on by as tears fall from the